ผมณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนในฐานะรองประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาสาเหตุ แนวทางการแก้ปัญหารวมทั้งผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ในราชอาณาจักรไทย ท่านประธานที่เคารพครับจากที่ทางคุณหมอวายโยได้ กล่าวนำ ในเรื่องของไทม์ไลน์ระยะทางกว่าจะเดินทางมาถึงการแพร่ระบาดที่กัดกินชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมทั้งเกษตรกรไทยในหลายๆจังหวัด ท่านประธานทราบไหมครับว่าณขณะนี้ ตั้งแต่เรื่องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร มีการตั้งกระทู้ถาม มีการเสนอญัตติด่วน มีการเสนอเข้าไปพิจารณาในคณะกรรมาธิการและจนมาถึงคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จ ในวันนี้และเตรียมที่จะนำเอกสารฉบับนี้ครับ ส่งตรงไปถึงคณะรัฐมนตรีส่งตรงไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ท่านประธานครับ ถ้าเกิดเรานับสิบเก้าจังหวัด ที่กำลังมีการแพร่ระบาดอยู่ แล้วย้อนกลับมาถึงสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ในสิบเก้าจังหวัดก็จะมีสสอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญอยู่ณขณะนี้ เขาสะท้อนผ่านผู้แทนประชาชน สะท้อนผ่านตัวแทนที่เข้ามาทำงานในที่แห่งนี้ ว่ามันต้องแก้ไข ว่ามันต้องพิจารณา ที่จะต้องนำไปสู่แนวทางการแก้ไขได้แล้ว เพราะพี่น้องประชาชนในแต่ละวันต้องเผชิญเรียกว่าภัยอันตรายหนักหนาสาหัส ท่านประธานทราบไหมครับว่า พี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดจันทบุรีที่ผมและเพื่อนสมาชิกได้เดินทางไป มีเสียงจากประชาชนสะท้อนมาว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนั้นเนี่ย ทำให้เกิดภัยอันตรายและความเสี่ยงภัยของเขาเนี่ยมากขึ้นและรายได้เขาลดลง เพราะปลาหมอคางดำมาอยู่ตามแนวชายฝั่ง ทำให้การออกเรือหาปลาเดิมจากเคย สี่ห้า ไมล์ทะเลต้องออกไปถึงสิบกว่าไมล์ทะเลก็ต้องทนขึ้นลมแรงที่สูงขึ้น และก็ได้รับ ผลตอบรับหรือปลาที่ไปหามาเนี่ยน้อยลงเนื่องจากว่าปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยมันล้อมแนวชายฝั่งเราไว้หมดแล้ว แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สถานการณ์เรายังคงนิ่งเฉย ท่านประธานคณะ กรรมาธิการได้บอกแล้วว่ากรอบวงเงินการพิจารณาสี่ร้อยห้าสิบล้านที่วางไว้สี่ปีนั้นเนี่ย มันแทบจะจับต้องและทำอะไรไม่ได้เลย วันนี้เรื่องปลาหมอคางดำเนี่ยถูกหยิบยก เป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งวาระแห่งชาติของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าไอ้วาระแห่งชาติกับวาระธรรมดานั้นต่างกันอย่างไร เพราะแม้กระทั่งกรอบวงเงินพิจารณาที่จะสนับสนุนไปยังหนึ่งในวาระแห่งชาตินี้ ก็ยังไม่มีชัดเจน หรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันปัจจุบันทันด่วน ต้องแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอย่างมาก เรามีการร้องขอว่าให้ใช้งบกลางในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน จนถึงบัดนี้ ก็ยังไม่มีการพิจารณาเรื่องของการจัดสรรงบกลางไปแก้ไขปัญหาเนื่องจากว่าไม่ได้วางกรอบงบประมาณไว้ หรือแม้กระทั่งการวางกรอบงบประมาณไว้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนั้น เช็คดูเบื้องต้น คณะกรรมาธิการโดยทางคุณหมอวายโยได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มาพูดคุยว่ากรอบแนวทางงบประมาณนั้นมีการวางเตรียมการไว้หรือไม่มีการวางแผนไว้หรือไม่ ก็ทราบว่ายังไม่มี ก็มีเพียงแค่คำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นไปเล็งเห็นไปเล็งดูว่ามีงบประมาณส่วนไหนที่พอจะปรับโยกย้ายเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้บ้าง เอาละครับจนมาถึงวันนี้ สิ่งที่คณะกรรมาธิการเห็น ว่ามันเป็นหน้าที่โดยตรงของรัฐเลยเนื่องจากว่ารัฐมีองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชัดเจน วันนี้พี่น้องประชาชนรวมตัวกันครับรวมกลุ่มกันเองพันกว่าคน ไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกราย เพื่อที่จะหาทางรอด นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนในประเทศนี้ที่มีหน่วยงานชัดเจน เขาต้องรวมตัวกันทำกันเองลงขันรวบรวมเงินและไปดำเนินการกันเองซึ่งเรื่องนี้ผมเองจะนำเข้ามาตั้งกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎรแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ปล่อยให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีการดำเนินการฟ้องร้องซึ่งก็กำลังจะมีการไต่สวน ในเร็วๆนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราย้อนกลับมาว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลยก็คือว่าหน่วยงานรัฐที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง เช่น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณไม่รู้สึก เดือดร้อน หรือเป็นเดือดเป็นร้อน แทนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของคุณเลย ชื่อกระทรวงของคุณ ก็ใส่ชื่อให้ยาวเพื่อให้มันครอบคลุมว่ามันมีการดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะ แต่วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แทบจะไม่ได้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย สิ่งที่เราเห็นควรว่ารัฐควรดำเนินการทางกฎหมายคือสอบหาผู้เท็จผู้ มีส่วนรับผิดชอบนะครับที่ทำให้เกิดความเสียหายเรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่ง ในการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาตราเก้าสิบเจ็ดบัญญัติไว้ บัญญัติไว้ว่าไงครับบัญญัติไว้ว่าผู้ใดกระทำหรือละเว้นการกระทำประการใด โดยมิชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นการทำลายและทำให้สูญหายหรือทำให้เสียทรัพย์หรือทำให้เสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นของรัฐ เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชดเชยค่าเสียหายให้แก่รัฐตามมูลค่าทั้งหมดของทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกทำลายสูญหายหรือเสียหายไป เคยมีเคส กรณีเรือน้ำตาลล่ม แล้วทำให้ ระบบนิเวศบริเวณนั้นพังทั้งระบบ ปลาธรรมชาติล้มหายตายจากไปทั้งหมดทำให้พี่น้องประชาชนที่กำลังหา สัตว์น้ำท้องถิ่นเพื่อประทังชีวิตเพื่อหารายได้ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถหาปลามาเพื่อหาเลี้ยงชีพได้ก็หน่วยงานรัฐมีการไปฟ้องร้องบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งศาลก็ได้มีคำสั่งให้เอกชนนั้นเนี่ย คืนความเป็นธรรมชาติคืนระบบนิเวศ ให้กับพื้นที่ตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้นเคยมีปลาอยู่กี่สายพันธุ์กี่ร้อยสายพันธุ์ต้องคืนไปให้ครบจะมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทเอกชนต้องรับผิดชอบ แต่วันนี้ ทำไมล่ะครับ ทำไมหน่วยงานรัฐถึงไม่ทำ ทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงถึงไม่รับผิดชอบหรือออกมาเป็นตัวแทนของชาวบ้านไม่ต้องให้ชาวบ้านเขาต้องดำเนินการกันเอง เพราะอะไรครับ ชื่อหน่วยงานชื่อกระทรวงที่ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตได้ใช้งบประมาณอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันระบุไว้ชัดเจนว่าท่านต้องดูแลเรื่องอะไร แต่วันนี้กลับไม่มีความชัดเจนที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เคยเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว ก็คือเรื่องที่ญัตติด่วน เกิดขึ้นระหว่างการพิจารณาของอนุนั่นก็คือมีการเสนอส่งไปยังรัฐบาล แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆในการกระทำเรื่องนี้ก็คือแบ่งเขตให้ชัดเจน วันนี้เรารู้ครับว่าสิบเก้าจังหวัดเจ็ดสิบหกอำเภอมีการระบาดของปลาหมอคางดำแต่เราไม่รู้ครับ ว่าจังหวัดไหนอำเภอไหนระบาดอย่างไรแก้ไขยังไงสถานการณ์มันเลวร้ายแค่ไหน เราเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับ มีเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลช่วยกันนำเสนอและส่งไปยังรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อสรุปที่เราต้องการเราบอกว่าในสิบเก้าจังหวัดเนี่ย ในเจ็ดสิบหกอำเภอเนี่ยคุณบอกหน่อย อำเภอไหนเป็นธงแดง และธงแดง คือระบาดหนักคุณต้องประกาศ เขตที่จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือพิเศษเช่นอาจจะต้องละเว้นกฎหมายบางข้อบางประการที่จะต้องให้อุปกรณ์พิเศษในการจับปลาเพื่อให้กวาดล้างได้หมดได้หมดทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติ เราต้องแก้ต้องจับต้องซื้อในช่วงเวลาของอำเภอและจังหวัดที่ขึ้นธงแดงอยู่ มันหยุดไม่ได้ รับซื้อต้องรับซื้อต่อเนื่องจนกว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ไป จับต้องจับอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ไปแต่ถ้าเกิดจับ และก็ซื้อแบบไม่มีทิศไม่มีทางแบบนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก หลังจากธงแดงเสร็จปุ๊บเมื่อเราจับเมื่อเราซื้อเมื่อเราแก้ปัญหาได้ระยะหนึ่ง พอมาเป็นธงเหลืองเฝ้าระวัง หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ตรวจตราครับ ตรวจตราไปในแหล่งน้ำธรรมชาติพี่น้องประชาชนทำบ่อขนาดร้อยไร่พันไร่เขาไม่สามารถเปิดก๊อกมาเอาน้ำใส่บ่อได้เขาต้องดูดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ไปตรวจตราแหล่งน้ำธรรมชาติครับว่าในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยยังมีปลาหมอคางดำยังมีมหันตภัยร้ายที่ยังไปกัดกินชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติหรือเปล่าถ้าอยู่หน่วยงานของรัฐต้องมาดำเนินการครับไม่ใช่ปล่อยพี่น้องประชาชนบอกว่า ไปกรองสิเวลาเปิดน้ำเข้าไปหาตะข่ายที่ตาเล็กๆหน่อยไปกรองเข้าไปอะไรเข้าไปมันกรองไม่ได้หรอกครับ วันนี้เขาทำมาหมดแล้วสิ่งที่ท่านเสนอมาแต่มันทำแล้วมันไม่เป็นผลครับเขาเลยร้องขอมาที่ท่าน ต่อไปเป็นธงเขียวก็คือว่าหลังจากตรวจตาตรวจสอบแต่ละบ่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ธงเขียวก็คือเราเฝ้าระวัง ปล่อยปลานักล่า ปล่อยปลานักล่าไปในแหล่งน้ำธรรมชาติวันนี้ท่านไปปล่อยปลานักล่าเลยปลากระพงยี่สิบสี่ชั่วโมงหิวครั้งหนึ่ง แต่ปลาหมอคางดำหิวทุกชั่วโมงท่านดูว่าอะไรจะล่าใครก่อน วันนี้มันระบาดไปในก่อนท่านจะประกาศปล่อยปลากระพง วันนี้เนี่ยมันระบาดปลาหมอคางดำมันระบาดไปในบ่อปลากระพงตบหน้าท่านไปแล้ว มันระบาดในบ่อปลากระพงแล้วท่านจะบอกว่าปล่อยปลากระพงไปล่ามันอีกได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยธงเขียวเนี่ยเมื่อในแหล่งน้ำธรรมชาติมันลดน้อยถอยลงปลาตัวใหญ่ไม่พบเหลือแต่ตัวเล็กๆท่านปล่อยปลาสายพันธุ์นักล่าที่หลากหลายลงไป ท่านกวาดล้างใหม่ให้ให้ครบให้หมดสิ้นหลังจากธงเขียวท่านชักธงขาวเลยแต่ไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้ ท่านชักธงขาวเลยก็คือว่ามันแดงเหลืองเขียวมาเป็นระยะหนึ่งแล้วมันแก้ไขปัญหาได้แล้ว ธงขาวเนี่ยคือท่านปล่อยปลาท้องถิ่น ท่านมีงบประมาณอยู่นะครับในสี่ร้อยห้าสิบล้านท่านวางไว้ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้าน ที่จะปล่อยปลาท้องถิ่นเดิม เดิมเคยมีปลาอะไรอยู่มันกินหมามันกินหายเกลี้ยงไปหมดแล้วพอชักธงขาวเมื่อไหร่แสดงว่าอ้าวรณรงค์ ประเทศไทยคนใจบุญชอบปล่อยปลาเยอะครับ เราชักธงขาวที่จังหวัดไหนบอกพี่น้องประชาชนเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าปล่อยปลาท้องถิ่นคืนสู่ธรรมชาติในแหล่งน้ำ ไฟเขียวแล้ว นี่คือสิ่งที่เราร้องขอไปผ่านญัตติด่วนแต่ไม่มีการเกิดขึ้นเลยแม้แต่ธงสีเดียวท่านประธาน นี่คือสิ่งที่อยากจะฟ้องท่านประธานและไปถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านและก็ไปถึงพี่น้องประชาชนว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆต่อมาครับก็คือว่า ในการที่เราฟังวันนี้เนี่ยว่าคณะกรรมาธิการพิจารณากันมาต่างๆนานาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมีกระบวนการหลายๆอย่างที่มันขาดตกบกพร่อง เรามีการกำหนดกรอบกติกาผ่าน ไอ บี ซี คณะกรรมการความหลากหลายทางชีวภาพเราบอกว่าต้องทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่แต่เวลาเอกชนเอามาเขาทำให้ข้อหนึ่งมันทำไม่ได้เขาทำให้ข้อสองมันทำไม่ผ่านเขาทำให้ข้อสามมันเป็นไปไม่ได้และแบบนี้ใครรับผิดชอบ ใครรับผิดชอบ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนไปพื้นที่ไหนเขาถามว่าสส และมันเกิดเหตุแบบนี้ใครรับผิดชอบก็ในเมื่อคณะกรรมการเขาบอกว่าต้องตัดคีบปลาเขาก็เอาปลาที่มันตัดคีบไม่ได้มาแล้วเขาก็สามารถดำเนินการวิจัยได้แบบนี้ใครรับผิดชอบเขาตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแบบนี้เราทำไงเราก็บอกว่าเออใช่ ถ้าอย่างนั้นกติกากฎกติกาต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมันยังไม่เหมาะสมมันยังไม่ถูกต้องมันยังไม่รอบคอบมันยังไม่รอบด้านหรือไม่ มันก็ต้องไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กัน ผมเองเดินทางกับคุณหมอวโยและก็เพื่อนสมาชิกในคณะกรรมาธิการไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไปดูเรื่องของวิธีการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาตรวจสอบ ว่าปลานำเข้ามาแล้วเนี่ยจะตรวจสอบกันยังไงจะตรวจเช็คกันยังไงท่านประธานทราบไหมครับว่าไอ้ปลา สองพัน ตัวเนี่ย เวลาเขาตรวจสอบเขานับกันยังไงเขาใส่ถุงพลาสติกมาอัดออกซิเจนมาจากประเทศกาหน้าและเวลาเขานับเขานับยังไงรู้ไหมครับท่านประธานคำตอบของเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรนะครับ เขาบอกว่ายกขึ้นมา และประเมินด้วยสายตา ว่าในถุงนี่ประมาณเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐดำเนินการปกป้องอธิปไตยเรียกว่าระบบนิเวศในประเทศไทยเนี่ยมันจะล้มหายตายจากไปด้วยอาวุธร้ายที่มันมากับในชื่อของสัตว์น้ำต่างถิ่นเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง วันนี้กัดกินชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนมูลค่าแค่ตำบลเดียวเนี่ยร้อยกว่าล้านผ่านไปสิบปีเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ประเมินกันคร่าวๆในคณะกรรมาธิการเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่าหลายหมื่นล้านบาท มันมาเอาเงินคนไทยไปขนาดนี้แต่ประตูด่านแรกที่มันจะเคาะประตูเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ก็คือประตูด่านสุวรรณภูมิที่เอาปลาเข้ามา landing เนี่ย ถามว่าประตูนี้ผุมากเลยท่านประธานลูกบิดยังไม่มีกลอนเลย ใครก็เข้ามาได้ใครก็เข้ามาเอาชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยได้เพราะระบบด่านแรกประตูด่านแรกมันไม่มิดชิด มันไม่มีกรอบที่ชัดเจนมันไม่มีแม้กระทั่ง ห้องทำงานให้เจ้าหน้าที่ส่วนนี้เขาได้นั่งพิจารณากันว่าเอ๊ะ ไอ้ปลาต่างถิ่นเนี่ยมันต้องนับยังไงเดี๋ยวนี้มันมี เซ็นเซอร์นะครับ ปล่อยใส่ถุงมาให้ว่ายผ่านเซ็นเซอร์นับได้เลยกี่ตัว นอกจาก สองพัน ตัวกะด้วยสายตาแล้ว ถามว่า ท่านผู้ตรวจเนี่ยท่านรู้ได้อย่างไร ว่าปลาในถุงเนี่ยมันคือปลาหมอคางดำหรือปลาชนิดอื่น เขาบอกว่า ประเมินด้วยสายตา จากความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว และผมถามว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะตัวเฉพาะด้านเนี่ย เขาประเมินถูกตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเหรอครับ ถ้าเขาเอาปลาที่มันร้ายแรงกว่านี้มาหรือมันอาจจะหลุดเล็ดลอดมาแล้วก็ได้มันอาจจะอยู่บ้านใครคนใดคนหนึ่งมันอาจจะอยู่แลบใดแลบหนึ่งแต่เราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้อีกสิบปียี่สิบปีอาจจะต้องมาพูดกันเรื่องนี้อีกหรือเปล่า ถ้ากรอบกติกาประตูบานแรกยังผุกร่อนไม่มีล็อกไม่มีกรอนไม่มีระบบป้องกันที่ชัดเจนแน่นอนเราอาจจะต้องมาตั้งยติตั้งกระทู้ตั้งอนุในเรื่องของปลานู่นปลานี่ปลานั่นที่มาทำลายพี่น้องที่มาทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยอีกนับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ เราอยากให้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ดำเนินการนะครับในการที่จะนอกจากกำจัดปลาหมอคางดำและก็ จะทำนอกจากกำจัดให้หมดไปแล้วเนี่ยต้องเพิ่มระบบป้องกันที่ยั่งยืนด้วย หรือเสริมเพิ่มเติม ผมอยากให้ตั้งเป็น กองทุนที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้เลย เพราะว่าเวลาเกิดขึ้นปุ๊บ ไปของบประมาณก็ ให้กรอบวงเงินมาอีกสี่ปีกว่าจะครบไม่รู้จะแก้ได้เมื่อไหร่ ให้อำนาจหน้าที่มาก็ไม่ชัดเจนว่าใครจะเป็นคนทำทุกวันนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินจับมือกับเอกชนผู้นำเข้าไปไล่เดินสายประกาศบอกปลาหมดแล้วปลาหมดแล้วปลาหมดแล้วพี่น้องประชาชนนั่งดูตาปิบๆปลาเต็มบ่อเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกองทุนนี้มันเกิดขึ้นรายได้ไม่ต้องมาจากหน่วยงานรัฐหรอกครับไม่ต้องมาจากงบประมาณภาษีประชาชนนะครับ มาจากเอกชนผู้นำเข้าท่านประธานเชื่อไหมว่า ไอ้ค่าธรรมเนียมนำเข้าถูกมาก ค่าเอกสารค่าอะไรต่างๆนี่ถูกมาก เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรเองเนี่ยผมถามว่าไอ้ที่เขาตายเอามาสองร้อยเอามา สองพัน ตัวแล้วตายเหลือหกร้อยเนี่ยไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวเนี่ยที่มันตายเนี่ยผมถามว่าทำไมมันกอดคอกันตายเป๊ะพอดีเลย หนึ่งพันสี่ร้อย เขาบอกว่าไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยก็ได้จากเอกชนเขาส่งมาให้ไม่ได้นับเองว่ามันตายเท่าไหร่ นี่มีคำพูดชัดเจนอยู่ในชวเลขบันทึกของคณะกรรมาธิการ ว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเขาบอกวิธีการว่านับอย่างไรผมก็สงสัยว่าวันนี้ตายห้าสิบตัวพรุ่งนี้ตายร้อยตัวมะรืนตายสองร้อยเอ๊ะปลามันกอดคอตายกันยังไงลงหลักร้อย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 เขาบอกอ๋อกะเอา นี่ประเทศไทยอยู่กันแบบนี้ครับท่านประธาน แล้วไอ้สถานที่ในการที่จะตรวจสอบในการที่จะกักไว้ เหมือนโควิด สิบเก้า จะเข้าไทยท่านประธานเรามีโรงแรมเรามีกักไว้เจ็ดวันสิบสี่วันดูไม่แพร่เชื้อไม่แพ้ไม่แพร่โรคก็ปล่อยพี่น้องประชาชนกลับบ้านนี่เวลาเป็นคนทำอย่างนี้ แต่เวลาเป็นปลาปุ๊บเขาบอกว่าไม่มี ไอ้ที่กักกัน ยังไงก็ต้องอนุโลมให้ไปที่แลบเลย แล้วก็ค่อยให้แลบส่งกลับมาว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไรบ้าง นี่สิ่งที่ผ่านมาที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต่อไปใครจะเอาสัตว์น้ำต่างถิ่นถ้าเกิดคุณเอาเข้ามาแล้ววิจัยผลงานวิจัยคุณสำเร็จคุณได้ผลประกอบการเป็นกอบเป็นกำคุณได้ ดอกเบี้ยดอกผลจากการทำธุรกิจของคุณมหาศาลแต่เมื่อขาดทุนเมื่อไหร่เมื่อผิดพลาดเมื่อไหร่เมื่อเกิดปัญหาเมื่อไหร่พี่น้องประชาชนต้องรับกรรมต้องเผชิญชะตากรรมแต่บริษัทของคุณก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นต่อไป ใครจะนำเข้ามาก็แล้วแต่ครับ ส่งเงินไปเลยจะจำนวนเท่าไหร่กระทรวงเกษตรมีหน้าที่ไปดำเนินการไปคิดมาว่าจะต้องเก็บค่าใช้จ่ายอย่างไรเข้ากองทุนนี้เหมือนซื้อประกันนะครับแล้วถ้าเกิด มันผิดพลาดมันมีปัญหาขึ้นมากองทุนนี้ใช้จ่ายได้เลยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไอ้อย่างนี้คือยกตัวอย่างให้รายงานฉบับนี้ไปถึงคณะรัฐมนตรีแล้วได้มีเรื่องที่จะพิจารณาได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ท่านณัฐชา
ครับ
ท่านสรุปครับ
ทั้งหมดมีสี่กระทรวงท่านเหลือสองแล้วตอนนี้ครับ
ท่านสรุปครับ
ครับได้ครับ กระทรวงที่สองคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อไม่ให้เสียเวลาที่ประชุมตามที่ท่านประธานว่าก็คือต้องการให้มาเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงหลักเพราะ ท่านต้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องประชาชนท่านต้องมาเป็นคนคนแรกคนเริ่มในการที่จะดำเนินคดีและก็ดำเนินการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป กระทรวงที่สามก็คือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพราะปัญหานี้แน่นอนครับแก้ปัญหาโดยการกวาดล้างในการตามกวดจับอะไรต่างๆไม่ได้ใช้งบประมาณอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้งานวิจัยในการที่จะต้องคิดค้นว่าจะทำอย่างไร ให้ปลาชนิดนี้หมดจะเพาะจะเสริมจะเพิ่มจะเติมอย่างไรก็แล้วแต่เรามีหน่วยงานที่ทำการวิจัยเยอะแต่ขอให้วิจัยเรื่องนี้เพราะมันเป็นผลกระทบกับพี่น้องประชาชน กระทรวงสุดท้ายครับท่านประธานครับกระทรวงที่สี่ก็คือกระทรวงมหาดไทย วันนี้เรื่องมันเกิดแล้วครับ เรื่องมันเกิดไปแล้วเราหยุดยั้งเราระงับยับยั้งไม่ได้เรื่องมันเกิดไปแล้ว มันไปกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วเราก็เลยอยากจะขอให้กระทรวงมหาดไทยในฐานะดูแลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอันนี้ต้องขอชื่นชม ขอชื่นชมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ได้เริ่มต้น ซึ่ง ปลาระบาดไปในแหล่งน้ำธรรมชาติพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบประกาศเป็นเขตภัยพิบัติเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก่อนไม่ให้ล้มหายตายจากไม่ให้ต้องเปลี่ยนอาชีพไปอันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เราทำหนังสือไปถามกรมบัญชีกลางเราทำหนังสือไปถามกรมปภวันนี้ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เริ่มแล้วครับ ได้เริ่มที่จะดำเนินการในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันนี้อันไหนดีเราต้องชื่นชมก็บอกกัน เพราะฉะนั้นณวันนี้มันเริ่มแล้วสี่หน่วยงานหลัก เกษตรกระทรวงทรัพย์กระทรวงอวกระทรวงมหาดไทยเมื่อมันคาบเกี่ยวหลายกระทรวงก็ต้องขอกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ได้ช่วยพิจารณาเรื่องนี้ให้สมกับการเป็นวาระแห่งชาติให้ช่วยพิจารณางบประมาณของพี่น้องประชาชนให้ไปแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนให้สมกับเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนนั้นเดือดร้อนและอยู่ในเขตพื้นที่ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน นะเกือบครึ่งของสภาแห่งนี้ได้รับผลกระทบหมดพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นขอฝากท่านประธานด้วยครับขอบพระคุณครับ